เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วครับผมเริ่มต้นอีกหนึ่งหม้อ
สองอันนี้หม้อสองแล้วค่ะ
หม้อสอง
หม้อสองแล้ว
แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ อืม
โอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวกำลังข้าวโพดข้าวเหนียวฟักทอง
กำลังเอาโพดข้าวเหนียวใส่เอาบักอึใส่แล้ว เอาบักวับบักหน่อยใส่แล้ว อืมบัดนี้เอาข้าวโพดข้าวเหนียวครับผม
ข้าวโพดข้าวเหนียว
อยู่ตลาดอยู่อยู่ตลาดเราเลยปกติขายอยู่ได้นะแม่
ค่ายอันมาค่ายแต่วันเสาร์จ้ะ
โอ้ขายแต่วันเสาร์วันอาทิตย์โอ้วันเสาร์มื้อเดียว
จ้า จ้า
ขายแต่วันเสาร์วันเดียว
เพราะว่า
อาทิตย์หนึ่งคุณมีวาสนาได้กินแค่วันเดียวนะครับผม
จ้า
ไม่มาวันเสาร์ไม่ได้กินครับผม อืมบุญปากยังได้มีเด้อนี่นะ
จ้า
หมอบักใหญ่หมอที่ซ่องครับผม
เอาเห็ดมาให้ยายด้วย อยากเห็ดมาให้ยายนะ
หน่อไม้นี่ใส่ลงไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ
บะอึใส่ไปแล้ว บะบวกบะถั่วเละใส่แล้ว ข้าวโพดใส่แล้วบัดนี้ใส่ยังแหมบัดนี้
ใส่เห็ดค่ะ
เห็ดข้าวจ้ะโอ้เห็ดสนุนก็ใส่ไปแล้ว
เห็ดขนุนก็ใส่แล้ว
อันนี้ใส่เห็ดข้าวครับผม อืมสุดยอดค่ะ เดี๋ยว จักหน่อยจักหน่อยสุกนี่คนกสิต่อแถวเหนียวอลัด
ไม่ได้เอาเอาสดมาใส่ละ
ลูก ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามารอแล้วลูกค้ารอท่ามแล้วพี่น้อง <laughs> ห้อมห่วยห่วย หม้อที่สองครับหม้อที่สอง
หม้อสองแล้ว เดี๋ยวคุณยายอีกสัก เออสิบนาที
อีกครึ่งชั่วโมงกลับมานะครับอีกวู้บักพริกใส่เปลี่ยนส่วน <laughs> อืมเขาเอิ้นมาแกงหน่อไม้แม่ยังนี่ครับแม่ปัญญามเขาน้ำห้านะ
โอ้ย
เขาสิเอิ้นมาจังไหน
ยาย โอ้ป้าใจเย็นค่ะ
ตุนแกงหน่อไม้ป้าใจเย็นเลาะเลยค่ะขายแค่อาทิตย์ละครั้งขายแค่วันเสาร์วันเดียวจากวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์เป็นเวลานับเงินครับผม <laughs> ขายมื้อเดียวก็ได้เงินสามกระสอบแล้วละวานะบ่ต้องเฮ็ดงานหลายมื้อ
อาทิตย์อาทิตย์ละค่ะ
ขายแต่วันเสาร์วันเดียวนะคะ อีกสามสิบนาทีอีกสามสิบนาทีมารอเบิ่งเด้อลูกค้านี่บุญบันบุญบันพี่น้อง <laughs> โอ้ยน้ำลายค่อยแตกน้ำลายค่อยแตกอืม
อาจารย์
ถุงละถุงละ
ถุงละห้าสิบค่ะ
ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ถุงละห้าสิบสามสิบค่ะ
ถุงละห้าสิบก็ได้สามสิบก็ได้ค่ะอืมชมหน้าชมตา แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ แม่ใจเย็น ปกตินี่แต่ละแต่ละเช้านี่เฮ็ดมื้อแต่ละจากหม้อ
เดี๋ยวจะละส่งหมอจ้ะ
สองหม้อหมดทุกครั้ง
หมดทุกครั้งค่ะ
หมดทุกครั้งค่ะมาซาอดหมดแน่ค่ะ
โอ้ยัง
ลูกค้าลูกค้าไก่ไปไก่มาอันนี้หม้อสองครับหม้อที่สองครับผม
อันนี้รอบสอง
หม้อแรกหมดไปแล้ว
เดี๋ยวนั่งรอสัก
<laughs> รอแป๊บหนึ่งครับผม อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งมาอีกแป๊บหนึ่งสิมาอู้จ่ายเงินไปล่วงหน้าครับผม บ่สั้นแล้วมันบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้ออย่าหาว่าบ่เตียนเด้อ <laughs> เริ่มตักแล้วพี่น้องเริ่มตักแล้ว พุ่นนะเริ่มตักแล้วพุ่นนะคนมาต่อคิวนะ อืมวันนี้ได้แล้วนะครับผม อืมวันเสาร์มาขายซอย ตักกระบอทันเด้อ หม้อนี้อีกสักครู่ก็จะหมดนะครับผม ขายดีเป็นตะนายนี่นะ อืมห้าสิบบาทสามสิบบาทครับไปเบิ่งมอมอบ่ ถุงละห้าสิบครับถุงละห้าสิบ
ได้ ได้เลยค่ะ
อืม
เออ
โอ้หมักลูกโดด <laughs> หมักลูกโดดครับนี่นะเอาบักพริกใส่สองหน่วยสวัสดีครับผม
ไม่ไม่หวง ไม่หวงไม่หวงค่ะ
โอ้ยเมาดีจังอีแม่ถามแถมให้เพื่อนนี้จักทัพพีนะแม่เพื่อนเมาดี
โอ้ยได้ได้
ขายดีมากครับขายดีมากครับผม
หลาน จ้า
<laughs> โอ้นะลูกค้ามาเรื่อยๆครับผมไม่ได้หยุดในการตักนะครับ
เดินผ่านรอบนึงแล้วยังไม่สุด
อืมเดินอืม
ได้แล้ววันนี้ได้เลยค่ะ
ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทแกงหน่อไม้ห้าสิบบาทครับผม ขายดิบขายดีโดยคุณแม่ใจเย็นครับผมไม่ได้เซาตีนเซามือ
อันนี้หม้อหม้อสอง
หม้อสองแล้วครับหม้อสองแกงหน่อไม้ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทครับผม <laughs> ป่านนั้นเราก็ตักบ่ทันดอกพี่น้อง หม้อนี้หม้อนี้ได้ประมาณหม้อละจักพันได้ไหม
อ๋อได้สองสามพันเนี่ย
โอ้หม้อละสองสามพัน
โอ้ยจะได้อันนั้นเดี๋ยวเนาะ ออกให้
หม้อละสองสามพันขายแค่ เสาร์เดียวอาทิตย์หนึ่งขายวันเสาร์วันเดียวที่เลาะเลยนะครับผม
ขายสองหม้อก็เลย
ขายวันขายอาทิตย์ละสองหม้อครับผม
สองหม้อยังแล้วเนาะ
เราบ่เห็นงานหลายมื้อเราเห็นงานมื้อเดียว อีกหกมื้อเรานับเงิน <laughs> ตกมือเราหันนะครับเนาะ